เธอจากลา เธอจากไกล ไม่ทิ้งเยื่อใย จากอุ่นไอที่คุ้นเคยกลับเป็นลมลอยหายไปที่เคยเสพสมในหัวใจ จึงความรักจึงความหมายหรือเพียงแค่ใส่ใจ ดังดวงจันทร์ที่แสนไกลแต่เราไปไม่ถึงไงและสุดท้ายทำได้แค่ฝัน จากไปไม่ย้อนมา จากไปไม่หวนคืน ทรมานทุกครั้งที่ตื่น แต่ต้องยืนฝืนทนเธอจากไปรู้ไหมใครจะตายแต่สุดท้ายฉันขออยากกลับคืน คำปลอบใจไม่ต้องมาวุ่นวายก็สุดท้ายเธอก็ไปอยู่ดี ไปเธอไปไม่ต้องมาห่วงใยคนคนนั้นก็คงจะรออยู่เซ่ ไปรีบไปซะนะไม่ใส่ลาอยู่ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะโดน
ความสามัคคีก่อนเพื่อนเลยครับ ถ้ามีกิจกรรมแบบนี้ในหลาย ๆ หน่วยงาน ผมว่ามันน่าจะสร้างความเข้มแข็งอะไรได้หลาย ๆ อย่าง ดูมีชีวิตชีวาด้วยครับ
อ๋อพี่เรื่องตำแหน่งอะไรครับเนี่ย
ก่อนครับนี่นะครับนี่ไงทั้งหมดเนี่ย
อ๋อ
The Ministry of Public Happiness เป็นกระทรวงแห่งความสุขสาธารณะ ซึ่งชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเออเรามารวมตัวกันได้เนี่ย เพราะว่าความสุขแล้วก็เราก็อยากจะส่งต่อความสุขให้กับทุกคน
ในใจก็รู้สึกว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นไม่รู้เป็นถึงขนาดกระทรวงหรือเปล่าแต่ว่าเราก็มีความรักความอบอุ่นให้กันเป็นบ้านที่น่ารักมาก
กลุ่มชนอันนี้ก็เป็นชนที่แบบ แตกต่างกันแต่ว่ามาอยู่กันแล้วก็รวมตัวมาก เพราะว่าต่างคนก็ ต่างความต้องการ แต่ว่าทุกความต้องการของทุกคนได้ตอบสนองแล้วก็ตอบสนองคนฟังด้วย เจ๋งมาก
จริงๆผมนึกง่ายๆนะ ก็คือ ตอนที่พวกเรามารวมตัวกันคือพวกเราทำงานในกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ผมก็คิดว่าเออกระทรวงสาธารณสุขมันก็มีคำว่า The MOPH ใช่ไหม M O P H เรารักนายแล้วกันครับ
ถ้า The MOPH นะผมนึกถึง
หนึ่งแปดน่าจะได้ครับ
การตีกันสีเหลืองสีแดงใช่ ใช่ครับ คุณถามอะไรผมก็ตอบตรงตามนั้นนะครับถามว่าวงเราคืออะไรเนี่ยผมให้ความหมายอย่างหนึ่ง มันยอดมาก
ถ้านิยามคำว่า The MOPH อะค่ะคิดว่ามันเหมือนลูกกวาดหลากสีอะค่ะที่มารวมตัวกันต่างคนก็ต่างมีสไตล์ของตัวเองมีสีสันที่เป็นของตัวเองเนี่ยค่ะแต่ว่าเราก็มารวมตัวกันได้แล้วก็เป็นลูกกวาดในขวดโหลที่สวยงาม ยังอีกยาวค่ะ
พูดถึง The MOPH นึกถึงอะไร
หรือว่าลาก ยกผมก็ได้ครับ
Yeah baby yeah
เพื่อนนะมิตรภาพ ไปให้รอดไปให้รอด
นึกถึงช่วงเวลาที่มาผ่อนคลายหลังเลิกงาน
ก็แสดงออกทางสายตาและแสดงออกทางหัวใจ ก็ฉันอายที่จะพูดไป กับคำแค่คำสามคำ
จะพูดถึง The MOPH ผมก็จะคิดถึงอะไรที่มันง่ายๆสบายๆเป็นกันเองมีความสุขอะไรประมาณนี้ The MOPH เยี่ยม
ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัยไม่มาต้องไป หามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ